น้ำชาครับ และมาในเพลงที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศ รู้จักน้ำชาในฐานะนักร้อง รักแท้ยังไง ตูมตามหมายเลขหนึ่ง
รักเอ่ย รักเอ่ย ก็เคยดูผู้คนรักกัน ได้แต่มอง คนเหล่านั้น ยิ่งเห็นแล้วฉัน ไม่เข้าใจ
ไม่มีเหตุผล ที่ชัดเจน อะไร มันดี ไม่ดี ที่เคยมองเห็น ก็แบบนี้ รักแล้วสุขอย่างนั้น รักแล้วเจ็บอย่างนี้แล้วยังไง
รักแท้รักที่อะไรกับใต้สายพุงหรือรักแค่ที่ดูว่าดูสวยดี
รักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตางค์ให้จ่าย
รักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนสายตาใคร
ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน เมื่อเธอ
เมื่อเธอ
สนใจ
สนใจ จะชวนเราให้ลองรักกัน
ฉันแค่ขอ
ขอ
ให้บอกฉัน
ให้บอกฉันว่ารักแท้นั้นคืออะไร
เธอมีเหตุผล
เหตุผล
ที่ชัดเจน
ที่ชัดเจนทำไมเราควรรักกันถ้าฟังดูแล้วมันสร้างสรรค์ ฉันก็อยากจะรู้ฉันก็อยากจะรักดูสักที รักแท้รักที่อะไรตั้งแต่ใส่ผู้หรือรักยังไงที่นุ่มก็ดูสวยดี รักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตางค์ให้จ่ายรักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน จ้าจ้าที่ดาดีดาที่ดาดาจ้าจ้าจ้าที่ดาดีดาที่ดาดีดีดา จ้าจ้าดีดา ที่ดาดาจ้าที่ดา ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกั
น ตูมตามนะครับแล้วก็น้ำชากับเพลงรักแท้ยังไงครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอู้ขอบคุณครับ
เอาละ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถามน้ำชาดีกว่า
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยหอมแก้ม
เออเอ อ
คุณเล่น
ตูมตามเป็นไงบ้างครับน้ำชา
น่ารักมากครับ <laughs> พี่เขา เป็นกันเองมากครับตั้งแต่วันที่มาสอบแล้วครับ
ถ้าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหนูตื่นเต้น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ถามผิดใช่ไหมพี่ถามผิดเองพี่ขอโทษ พี่ขอโทษตูมตามเป็นยังไงบ้างครับน้ำชา
ตูมตามใช่ไหมคะ เจอ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะตูมตามเป็นยังไงบ้างคะน้ำชา
ก็ วันแรกที่ได้เจอนะคะจะแบบ
ครับ
เดยืนห่างกันอยู่อย่างเงี้ย
เออเออฮะ
ไม่กล้าคุยกันสักคำเลยน้องก็แบบว่า
จริงๆครับ
เขินๆอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยแบบมานี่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 แกล้งแกล้งแกล้งชอบแกล้งน้องวันแรกก็น่ารักมากๆเลยค่ะน่ารักจริงๆแล้วก็มันเอ่อเป็นคนที่มีความแบบทะเยอทะยานมากทำให้นึกถึงแบบว่าสมัย
เออ นะฮะ
เอ่อก่อนเป็นนักร้องอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนกันเลย
ครับผม เนาะ
อืม
นะต้องคว้าฝันกันนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดน้ำชาเพิ่งได้รางวัลมาด้วยนะฮะรางวัลอะไรครับ
อ๋อเป็นสิงคโปร์ Entertainment Award ค่ะมันเป็นเอ่อรางวัลสำหรับ เอ่อศิลปินป๊อปที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เป็นเอ่อขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs> ก็เอามาฝากเมืองไทยเนาะอะไรเงี้ยก็เป็นรางวัลแรกที่ได้จากต่างประเทศเลยอะค่ะ
ใช่ ครับผมนะฮะต้องแสดงความยินดีด้วยนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณน้ำชาด้วยนะฮะที่ให้เกียรติเวทีเดอะสตาร์นะครับน้ำชาครั
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ ในแม่
เพี้ยนนะเราอะ ถามอะไรฉันยังงงแทนน้องเขาเลย
เออ
เออชีวิตอะต้องบอกว่าถ้าถ้าภาพทั้งหมดที่ที่เกิดขึ้นนี่สนุกมากๆเลยนะคะทำให้การจบของการโชว์ในวันนี้เนี่ยนะฮะในการแข่งขันเนี่ยสนุกมากๆเลยทีเดียวเออมีหลายคนนะคะเดี๋ยวต้องขอบอกก่อนว่าปีนี้สนุกจริงๆเลยนะสี่คนสุดท้ายเนี่ยสนุกมากๆเลยแล้วก็แบบ มันมันมันบอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันจะเอาใครไปมันครับจะเอาใครอยู่มีหลายๆคนพูดกับดิฉันบอกว่าทำไมคนนู้นเอาออกล่ะทำไมคนนี้เอาออกล่ะทำไมน้องนั้นเอาออกล่ะแล้วแล้วฉันอยากจะถามกลับจังเลยว่า แล้วสี่คนที่เหลือเนี่ยใช้ได้ไหม อ่าใช้ได้ไหม เออเป็นยังไงล่ะคะคุณภาพของเรานะแหละขอเสียงปรบมือ
ขอบคุณครับ พี่เพชรครับ
ตูมตามวันนี้ พยายามต่อสู้กับน้องน้ำชาอย่างหนักอยู่เหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็ถือถือพี่ให้กำลังใจแล้วกันนะวันนี้เราเราจะดู drop ไปนิดนึงนะครับตอนนี้อันนี้ต้องยอมรับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตูมตามมีดีอยู่ตลอดเวลาคือคือเสน่ห์บนเวทีนะครับ เอ่อแต่สิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะให้ตูมตามลองคิดดูตูมตามยังเป็นคนกลัวไม่หล่ออยู่นะครับ คือไม่ต้องกลัวหรอกเราหน้าตาดีอยู่แล้วเราลองแบบปล่อยตัวสบายๆซะบ้างนะครับ ปล่อยตัวแล้วแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตมันมันไม่ต้องเกรงและอีกอย่างหนึ่งจะบอกให้ว่าเสน่ห์นะครับที่ผู้หญิงชอบเนี่ยผู้ผู้หญิงไม่ชอบผู้ชาย ระวังตัวผู้หญิงชอบผู้ชายเร็วๆแบบพี่ ไม่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าเรารู้สึกแบบรีแลกซ์มากขึ้นไม่ต้องเกรงนะไม่ต้องเกรงไม่อยากใช้คำว่าเก๊กเพราะพี่รู้ตูมตามไม่ได้เก๊กนะครับแต่ว่าไปในทางนั้นแหละเออ นะระวังตรงนี้นิดนึงแล้วแล้วแล้วเราจะรู้สึกว่าสบายตัวขึ้นทำอะไรสะดวกแล้วมั่นใจขึ้น
ขอบคุณครับ
พี่โจ้ครับ
เขาคงไม่เรียกว่าเกร็งเขาเรียกว่าไร้เดียงสานะครับคือเสน่ห์ตรงนี้แหละเป็นเสน่ห์จริงๆขนาดพิธีกรยังเข้าผิดเลยคิดดูสิ ความที่เสน่ห์มันแรงจริงๆนะแล้วคนดูพี่เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่พี่มองนอกเหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่าพัฒนาการของตูมตามมันดีขึ้นมันก้าวขึ้นแต่ละ step แต่ละอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยมันแข็งแรงและมันมั่นคงมันดีขึ้นเยอะมันอาจจะมีบางอย่างที่เรายังไร้เดียงสาแต่มันแก้ไขได้และมันปรับปรุงได้และพี่เชื่อว่ายังไร้คนให้อภัยเสมอกับเสน่ห์เพราะว่าคุณไม่มีใครสู้ในเรื่องของเสน่ห์บนเวทีนะพี่ขอบอกได้เลยแล้วก็ไม่อยากให้ทั้งสี่คนหลุดไปแม้แต่คนเดียวจะทำไงดี ขออวยพรให้โชคดีทั้งหมดนะครับสี่คนเลย
ขอบคุณครับ
พี่นกพี่ต้องเหน่งครับ
พี่ต้องกับพี่ต้องเหน่งครับเป็นยังไงครับตูมตามในวันนี้
น่ารักมากแต่ยังเห็นรู้สึกว่าเวลาเต้นยังเขินๆอยู่ยังมีแบบเกรงๆนึกถึงบี้ไปตอนที่เต้นแบบ <laughs> ยังงงๆอยู่นะคะแต่ก็น่ารักดีค่ะเป็นเพลงที่แบบดูแล้วสนุกสนานด้วยค่ะ
ครับผมพี่ต้องเหน่งครับ
เห็นด้วยกับพี่ๆค่ะว่าน้องตูมตามมีเสน่ห์มากๆจริง ๆนะคะ แต่ว่าแก้นิดนึงพี่เพชรขามีมีผู้หญิงคนไหนบอกว่าชอบแบบนั้นแต่หนูชอบแบบนี้อะค่ะ
เอาเซ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีมีผู้หญิงที่ชอบแบบนี้มีอยู่ตรงนี้ฮะอยู่ตรงนี้ฮะ เอาละครับนั่นคือความคิดเห็นจากเซเลบของเราครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบตูมตามนะครับพิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขหนึ่งแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจันสี่เก้าสามศูนย์ตามด้วยหมายเลขหนึ่งหลังจากนั้นกดโทรออกตูมตามหมายเลขหนึ่งขอบคุณตูมตามมากคร
ขอบคุณครัับ
บ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ